안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องอมก k-pop ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกันและก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ k-pop นะครับ กลับมาอัปเดตเรื่องราวของ LISA และ BLACKPINK กันต่อเลยกับคอนเสิร์ตในวันนี้นะครับที่เวียดนามนั่นเอง BLACKPINK in Vietnam นะครับ LISA Shines Vietnam ขึ้นเวทีแล้วเรียบร้อยนะครับหลังจากที่หายไปนานเลย มีฝนตกมาก่อนหน้าที่สาวๆเนี่ยจะขึ้นเวทีกันด้วยนะครับ Blink ที่อยู่ในคอนเนี่ยสวมเสื้อกันฝนสวมแบบว่าหมวกเอยใดๆเอยกันใหญ่เลย เพราะว่าฝนอยู่ๆก็เทลงมานะครับ แต่ต่อให้ฝนตกหนักยังไง Blink ที่เวียดนามก็บ่ย่านเลยทุกคน เพราะว่าเขารอมานานจริงๆนะครับ ทุกคนต่างมีไฟ แม้ฝนตกหนักไฟก็ไม่ได้ดับลงไปเลย ที่สำคัญเนี่ยต่างรอและเชียร์ให้ BLACKPINK ขึ้นเวทีมากันแบบยิ่งกว่าเดิมด้วยซ้ำ ตอนนี้ BLACKPINK ขึ้นเวทีเรียบร้อยแล้วนะครับ และ LISA เนี่ยก็มาพร้อมกับผมทรงใหม่ที่เก๋มากๆ แฟนๆแซวกันเลยว่า LISA เนี่ยอินกับบาร์บี้หรือเปล่า เพราะว่าทรงผมนี้ก็ Barbie girl สุดๆไปเลย เห็นแล้วเนี่ยทำให้นึกถึงตุ๊กตาบาร์บี้นะครับ พอ LISA เนี่ยใส่ชุดนั้นเปลี่ยนชุดนี้ใส่ชุดนี้เปลี่ยนชุดนั้นเนี่ยยิ่งดูเหมือนเป็นตุ๊กตาบาร์บี้ที่มีชีวิตจริงที่ขึ้นมาเต้นอยู่บนเวทีให้ Blink ทุกคนดู มัดแกละสองข้างนะครับ แล้วก็ผมยาวเหมือนเซเลอร์มูนไปเลย ที่สำคัญลุคนี้เนี่ยไม่มีหน้าม้าอีกแล้วนะครับทุกคน สวยแบบเจิดจรัสไม่มีอะไรมาบังหน้าผากหมื่นล้านแสนล้านของ LISA แล้วเลย ขึ้นเวทีมาพร้อมกับพลังที่จะมาส่งให้กับ Blink เวียดนามกันอย่างสุดๆนะครับ เต้นแรงยังคงสเต็ปของ LISA เหมือนเดิมเท้าไฟ dancing ซึ่งในตอนนี้เองเนี่ยคอนเสิร์ตกำลังเริ่มได้ไม่นานนะครับ ต้องมารอลุ้นกันว่า LISA ของเรานั้นเนี่ยจะมาที่เวียดนามครั้งนี้พร้อมกับชุดใหม่ยังไงกันบ้าง โซโล่เดี่ยวของ LISA จะปังขนาดไหน และจะมาในเวอร์ชั่นของโคเชล่าหรือว่าจะมาในเวอร์ชั่นของ บี เอส ที Hyde Park นะครับ ต้องมารอดูกันที่แน่ๆเนี่ยชุดนะครับแฟนๆลุ้นกันมากๆว่าที่เวียดนามนั้นเนี่ย LISA จะ create ครีใจชุดออกมาได้แซ่บขนาดไหนจะตัวแม่ตัว queen หรือว่าจะมาแบบว่าเท่ๆไปเลยใดๆก็คือตอนนี้คอนเสิร์ตเริ่มแล้วและ LISA ก็สวยน่ารักมากๆในทรงผม Barbie girl นอกจากผมข้างๆที่ว่าวับมัดเก๋ๆแล้วเป็นผมแกละแล้วนะครับเซเลอร์มูนเซเลอร์ใจเป็นบาร์บี้ไปแล้ว ผมหลังของ LISA เองเนี่ยเก๋ยิ่งกว่าทุกคนถักเปียไปเลยหนึ่งตั้งแต่โคนผมไปจนถึงปลายผมเลยนะครับ ไม่รู้ว่า LISA เนี่ยเขา create ทรงผมชุดนี้มาเองหรือเปล่าหรือว่าอะไรยังไงแต่ที่แน่ๆเนี่ยสายแฟร์ขั้นสุด ผมแกละแต่ว่าด้านหลังเนี่ยเป็นถักเปียไปอีกผสมผสานกันได้ดีลงตัวมากๆ ใครที่กำลังแบบว่าเอ้ยจะไปปาร์ตี้หรือว่าจะไปเที่ยวที่ไหน และยังไม่รู้ว่าจะทำผมทรงอะไรนะครับ นี่เลย inspiration มาเสิร์ฟให้ถึงที่แล้วกับผมทรงนี้ของ LISA ทำตามกันได้ง่าย ๆเลยนะครับ แค่มัดแกละแล้วก็ถักเปียอยู่ในหัวเดียวกันนั่นเอง ใครที่ชอบ LISA ในผมทรงนี้นะครับก็มาคอมเมนต์กันได้เลย เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตเรื่องราวของ LISA ให้ทุกคนได้ติดตามกันต่อเรื่อยๆเลยนะครับ ใคร ที่ลุ้นในวันนี้ว่า LISA จะมาชุดไหนชุดใหม่อะไรเนี่ยรอกันนะครับ เดี๋ยวเรารีบมาอัปเดตเลย ตอนนี้คอนเสิร์ตเริ่มแล้วไปดูกันได้เลยใน Twitter นะครับกับ LALISA SHINES VIETNAM นั่นเอง คลิปนี้มาแบบสั้นๆนะครับ ให้ทุกคนได้ติดตามกันเอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วไว้กลับมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องของเรากันด้วยนะครับ สวัสดีครับ อันยอง